แต่ว่าอัลลอฮ์รู้ว่าเขาสำนึกผิดจริงไงอัลลอฮ์เลยอะไรช่วยเหลือจะมีกลุ่มชนหนึ่งเขาอิบาดะห์สักการะต่ออัลลอฮ์และเจ้าจงไปอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ร่วมกับพวกเขาเอาตัวเองไปอยู่กับกลุ่มคนที่จะทำให้อีมานเราแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอิบาดะห์เพิ่มขึ้นว่ามีหะดีษบทหนึ่งที่ฆ่าคนไปเก้าสิบเก้าคนอ่ะบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีมุสลิมหะดีษต้นเนี่ยก่อนประชาชาติก่อนหน้านบีอ่ะท่านนบีบอกนบีก็เล่าให้ซอฮาบะห์ฟังมีชายคนหนึ่งคนไปแล้วเก้าสิบเก้าคนแล้วเกิดสำนึกผิดอยากจะกลับเนื้อกลับตัวไปถามคนคนหนึ่งซึ่งเป็นนักทำอิบาดะห์แต่ไม่ได้มีความรู้อะไรเท่าไหร่นักทำอิบาดะห์นี่ก็แบบ emotion นะไม่มีความรู้ตอบเวลาไม่มีความรู้ emotion เข้าไง emotion แบบอารมณ์อารมณ์อ่อนไหวไม่มีทางท่านไม่มีทางสำนึกผิดแล้วไม่ได้เราล้อไม่ยกตัวให้เจ้าแล้วจบแล้วถูกตัดขาดแล้วนะครับไม่มีทางสำนึกผิดแล้วคนตายเยอะขนาดนี้อ้าวนั่นแหละไอไอไอคนที่คนตายเก้าสิบเก้าคนอารมณ์ขึ้นไอ้คนหนึ่งเป็นร้อยครบร้อยศพเลยนักทำอิบาดะห์คนนั้นก็ถูกตายไปเสร็จแล้วก็เนี่ยอัลลอฮ์อัลลอฮ์ช่วยเหลือเห็นไหมคนจะสำนึกผิดเนี่ยอัลลอฮ์ช่วยเหลือทำไมรู้ป่ะคือธรรมดาตอบแบบนี้แล้วเนี่ยได้คำตอบแบบนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะท้อแท้นะไม่ไม่เตาบัตนะมีทางนะคนต่อไปกันแล้วกันถูกไหมอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ชายคนนี้แต่ว่าอัลลอฮ์รู้ว่าเขาสำนึกผิดจริงไงอัลลอฮ์เลยอะไรช่วยเหลือเนี่ยก็เลยก็เลยเตาฟีกให้เห็นปะล่ะช่วยเหลือให้ไปอะไรให้ไปถามอีกคนหนึ่งไปถามคนมีความรู้คนมีความรู้ก็ตอบไงตอบด้วยความรู้ไงก็ตอบไปว่าโอเคท่านมีสิทธิ์เตาบัตตัวสำนึกผิดจากบาปอัลลอฮ์จะยกโทษให้แต่มีเงื่อนไขจงย้ายที่อยู่อิลัลอัรดิกะซาวะกะซาคือให้ให้ย้ายไปอยู่อีกเมืองหนึ่งให้ย้ายที่เลยเพราะว่าในอีกแผ่นดินหนึ่งนั้นที่ให้ย้ายไปเนี่ยมันจะมีกลุ่มชนหนึ่งเขาอิบาดะห์สักการะต่ออัลลอฮ์และเจ้าจงไปอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ร่วมกับพวกเขาและอย่ากลับไปยังดินแดนของเจ้าอย่ากลับไปยังดินแดนพื้นที่ของเจ้าอีกเพราะมันคือดินแดนที่เต็มไปด้วยความชั่วคนชั่วนี่สิ่งแวดล้อมอันนี้คือคำแนะนำของคนที่มีความรู้ที่ชายคนเนี้ยที่คนไปร้อยคนไปขอคำแนะนำอิบนุฮาญัรเนี่ยได้อธิบายเอาไว้อธิบายหะดีษต้นเนี่ยอ่านจากฟัตทุนบารีให้ฟังความหมายสรุปคือคนที่สำนึกผิดจากความชั่วและถ้าพื้นที่ที่เขาทำมันมีความชั่วนั้นที่เขาทำอยู่เนี่ยแล้วเขาสำนึกผิดมาเนี่ยเขาจะต้องย้ายจากที่นั้นไปย้ายจากที่นั้นไปเพราะไม่งั้นมันจะมีคนที่เคยไปทำชั่วร่วมกับเรามากระตุ้นเราให้อยากไปทำชั่วหรือถ้าคนไม่มากระตุ้นเราเราไปเห็นความชั่วนั้นอยู่บ่อยๆบ่อยๆเราอยากจะกลับไปทำความชั่วนั้นอีกเพราะฉะนั้นให้ย้ายตัวเองออกไปจากที่นั้นแล้วไปยุ่งอยู่กับสิ่งอื่นที่เป็นความดีทั้งหลายเหมือนกันเนี่ยที่ชายคนนี้เนี่ยได้รับการแนะนำให้ย้ายเมืองไปเลยและหะดีษก็เล่าต่อไปแต่จุดที่ผมต้องการจะเน้นคือคำแนะนำที่ชายคนเนี้ยที่ไปร้อยศพเนี่ยได้รับก็คือให้ย้ายเมืองไปอยู่ร่วมกับคนดีๆเวลาไปอยู่ร่วมกับคนดีๆเนี่ยสิ่งแวดล้อมดีแล้วเนี่ยสำคัญเลยแต่ถ้าเราย้ายไม่ได้งั้นก็ย้ายไม่ได้อะไม่ใช่ว่าย้ายได้ง่ายๆสมมติเรามีบ้านอยู่เนี่ยที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็เต็มความชั่วเต็มไปหมดรอบบ้านรอบชุมชนเราเนี่ยถ้าย้ายไม่ได้ก็ต้องทำครอบครัวเราเนี่ยให้ดีให้มีบรรยากาศแห่งอีหม่านในครอบครัวของเราแต่ถ้าทำไม่ได้ครอบครัวก็ไม่ได้เราแก้ไม่ได้ครอบครัวก็ไม่ได้ไปแก้ชุมชนก็ยิ่งไม่ได้ไงถ้าไม่ได้ใช่ไหมอย่างนั้นก็ฮิจเราะห์ชั่วคราวเอาตัวเองออกมาจากบ้านชั่วคราวให้อยู่กับกลุ่มคนที่ทำให้เราอีหม่านแข็งแรงให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ใช้เวลาเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ไม่ได้ทั้งหมดก็อย่าทิ้งทั้งหมดใช้กฎอุซูลุลฟิกมาล ยุตรกุกุลลูฮูลายุตรกุลลูฮูถ้าไม่ได้ทั้งหมดก็อย่าทิ้งทั้งหมดเราก็ต้องเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ร่วมกับคนที่ทำให้อีหม่านเราเพิ่มให้อีหม่านเราแข็งแกร่งใช้เวลากับเขาอยู่ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นี่คือ mindset ของเราต้องเป็นแบบนี้นะถ้าย้ายถาวรไม่ได้ก็ย้ายชั่วคราวชั่วคราวใช้เวลายะเวลาเท่าไหร่จะไปอยู่กับคนดีให้มากที่สุดวางแผนให้ดีเพราะถ้าเราไม่วางแผนให้ดีชัยฏอนจะช่วยวางแผนให้จำเอาไว้เลยเอาตัวเองไปอยู่กับกลุ่มคนที่จะทำให้อีหม่านเราแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอิบาดะห์เพิ่มขึ้นให้ระยะเวลาให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะฉะนั้นนี้พูดว่าเราจะต้องย้ายตัวเองเท่าที่เรามีความสามารถจะย้ายตัวเองไปอยู่กับคนดีได้ถ้าเป็นรูปธรรมต้องเป็นแบบนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวจะกลับไปทำความชั่วอีกอันนี้อันนี้ย้ำเลยเป็นรูปธรรมเลยนะคำสอนนบีเนี่ยเป็นรูปธรรมแต่เราต้องเราต้องทำให้เป็นรูปธรรมด้วย